ซึ่งก็ไปอ่านข้อมูลแต่ซึ่งก็
อืมอืม
ที่ติดใจคือคำว่าปฏิญญาขนาบนาข้อตกลงขนาบนานี่เขามันมีความเป็นมาเป็นเพื่อ
อืมครับก็ อ่า เราตั้งคณะกรรมการของการดูแลประตูน้ำ
ครับ
ครับอ่านั่นนะคือขั้นแรกนึงเราคำนวณอาชีพก่อน
อือฮึ
ว่าอาชีพรายจ้างของเรานี่มีอยู่จำนวนกี่คนก็แต่ตั้งไปคนละครึ่ง
ครับ
อ่า อ่าสมมุติว่า <coughs> อาชีพทำนาข้าวนี่มีอยู่สักช่อง
ครับ
นะครับแล้วอาชีพที่ทำบ่อกุ้งนี่มีอยู่สักช่อง อาชีพที่ทำรายจ้างอยู่สักนึง
ครับ
แต่ถ้าอาชีพนึงอาชีพใดมีประชาชนประชากรที่ทำรายจ้างบอกว่าตั้งคณะกรรมการขึ้นให้มาก
อ๋อคือเอาสัดส่วนของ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 ประชากรในการประกอบอาชีพครับ
อ่าถูกต้อง ถูกต้อง อ่ากับอาชีพ
อืม
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยวันนี้อย่ามองข้ามว่าเฮ้ยไอ้โบกุ้งนี่มันทำโบนี่ตั้งสองล้านนะได้กำไรนะ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับอืมอืมอืม
อย่าเอาไปวัดตรงนั้นต้องวัดถึงความเป็นอยู่ของภาคประชาชน
อ่าครับครับ
อ่าเป็นหลัก
ครับ
อ่าไม่ใช่ว่าเฮ้ยวันนี้เอาไอ้คนที่อย่างตังไปเล่งตรงนู้นนะ
เออ
มันไม่ใช่นะ
ครับ
อ่าเราคำว่าเฮิรนนี่มันจะต้องไปบีบคนเขาเรียกว่ามันเป็นคนที่ท่าหนาต่ำกว่าอาจจะทำได้
อืม อ่า
ใช่ไหมแต่เราต้องเอาเหตุผลกันว่า
ครับ ครับ
ณวันนี้เราต้องเอาคนที่มุ่งมากัน คนที่ทำอาชีพในมั่งอาชีพว่ามากันคืออาชีพอะไรจ้า มา ขึ้นไปเป็นหลักไม่ใช่ว่ามันนั่งเล่งพระเพทระพาว่า
อืม อ่า
เฮ้ยตนยับผ้าตนมีรายได้จริงแต่ตนอย่างเบียดชาติอยู่นะตนอย่างเบียนชาติอยู่นะตนตนอย่างทำลายชาติอยู่นะ
อ่า อ่า อ่า
ไม่ใช่นะ
ครับ
นั่น เราต้องแบ่งออกไปพอแบ่งออกเสร็จแล้วคนห้าคนเนี่ยต้องมาห้าด้วยกัน ว่าเนี่ย <coughs> หน้าเดือนนี้นะน้ำทะเลมันจะนุ่น เราต้องไปเล่ที่ปากประตูหน้าโกดว่าสามารถปิดปากประตูหน้าโกดช่องประตูนี้ได้หรือไม่ อาจจะเจนปากประตูหน้าโกดเปิดสักช่องไว้อ่าเปิดเปิดแล้วแต่ระดับน้ำว่าสมมติว่ามันมีอยู่สามช่องเราเปิดสัก
ครับ
ช่องนึงนะ
ครับ
อ่า แต่ถ้าบังเกิดอุบิเหตุบันหรือปากประตูนู้นเสีย ทำอะไรไม่ได้ปากประตูนี้ต้องปิดตายทันที ต้องปิดลงทันทีรอน้ำมันจะต้องเพิ่มมวลน้ำมากขึ้น
ครับ ครับ
ใช่ไหมมันจะต้องเข้าในลำบากนี้มากขึ้นซึ่งนี่เป็นการจัดการที่เขาเรียกว่ายังอยู่ในรูปแบบของคณะกรรมการเราจำเป็นจะต้องใช้
คุยกันคือคณะกรรมการที่ที่ได้เป็นตัวแทนก็เป็นกระบอกเสียงให้กับ
อืม กลับไปคุย อ่าไปบอกเที่ยงบอกว่านี่ชาวบ้านถึงถึงมันต้องเช็คกันว่าคนข้างในนี่เขาทำบ่อกุ้งนี่น้ำปริมาณเขาพอไหมเขาพอใจไหม
ให้กับนี่ว่า ครับ
ไม่ใช่ว่าณวันนี้เปิดเข้ามาตาเปิดเข้ามาตาเหมือนยังอะไรก็เรียกว่าเปิดถล่มทลายแบบนี้มันไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าครับ อืม
เอาเรารู้ว่าน้ำนี่จับไล่บ่อนะแต่เราคุบมาคำนวณหายหายว่าตอนนี้นะ บ่อกุ้งเปอร์เซ็นต์ของของบ่อกุ้งจริงๆ แต่เดกันเราอยู่ตรงนี้ถูกกระทบกับบ่อกุ้งมันนะ ถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ใช่ไหมครับเราตรงที่จะเรียกเป็นเปอร์เซ็นต์
ครับ
ว่าวันนี้เขาจับอีกสามวันเขาจับผมถามที่ว่าเกิดน้ำในลำบางนี้มันก็ต้องหนาวเที่ย
น้ำเออเขาก็เขาก็ดึงน้ำได้ลำบาก
อ่านะครับเราก็ดึงกลับไปลงไปลำบางพอดึงกลับไปลำบางผมถามว่าน้ำเรานั้นมันกลับไปทะเลหมดไหมวันหนึ่งสมมติว่าสูบน้ำวันละห้าบ่อนี่
ครับ ครับครับ
มันก็ไม่หมด
ครับ
ตอนนี้เรามาคิดจะเรียกยังไงผมนับเลยๆว่าบ่อที่เรามีอยู่ช่วงรอยว่าบ่อก็ทำอยู่ตอนนี้ประมาณสิบบ่อ
ตอนนี้นะครับนะ
ครับ ทำอยู่สิบบ่อแล้วก็ถามว่าแต่ละหมู่นี่จะนับเจ้าตู้เอาหมู่ซ่านนี่มีอยู่สี่เจ้าต่างนั้นเอง
อืม
หมู่สี่นี่ อืม หมู่สี่ตอนนี้มีอยู่เจ้าเดียว หมู่ห้ามีอยู่สองเจ้า มันจะเป็นอะไรครับ
อืมครับ
ซึ่งพื้นที่ผมถามว่าเออเราเฉลี่ยได้ไหมที่ตอนนี้ก็ถามว่าใช่ที่ตอนนี้เราไม่เจ้าร้ายไม่ได้ลูกรือ ถามว่าเราพูดคุยกันไหมเราพูดคุยกัน ถ้ามันมีผลกระทบขึ้นมาทันทีว่าบังเกิดว่าน้ำมันหนาวเสีย เขาก็จะเร่งทันที ไม่ให้เกินสามวันไหมผมรับรองได้ว่าเร่งทันทีเลย อ่านะ
เพราะว่าซึ่งซึ่งบันพือเขาก็เขาคือเขาประกอบอาชีพได้คุณทำไปได้แต่ว่าคุณต้องอย่าอย่าให้เพื่อนเสียให้กันมันนั้น
อืม นาย แต่ ไอ้ ใหญ่เบือนเสียหายครับมันเมื่อในเสียนั้นนะนี่ตอนนี้เราเห็นไงว่าผมนับบ่อยนะเลยว่าในโซนของห้าหมู่บ้านเนี่ยนะไม่ถึงสิบบ่อเลย
อ๋อ อืม
ทีนี้เมื่อมันไม่ถึงสิบบ่อนี่ เราก็ต้องไปถามคนรายยากว่า ต้นเล็บหรือมั่งอ่ะน้ำที่มันขึ้นมันเป็นว่าหรือมั่ง
ครับ
อ่าเราก็ต้องพูดคุยกันถามว่าที่สถานที่เราพูดคุยตรงไหนคือศูนย์ใต้ต่อเทคโนโลยีนะขั้นเด็กก่อนเปิด
ของของอบตของ
ก็ไม่กับคือศูนย์นี้คือมันเป็นศูนย์ของตำบลนะของตำบลกระนำหน้าศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยี
อ๋อ อ๋อ
อ่าครับแต่ว่าหบดุลนี้ก็จะใจในการประชุมนี้ก็ของอบตเป็นการสนับสนุน
อ๋อครับ
อ่าทีนี้นอกนั้นเรามีคณะกรรมการอยู่ที่ เจ็ดคนรวมทีนี้มีกรรมการเครือข่ายอื่นๆเหล่าก็จะมาจากอาชีพกลุ่มอาชีพทั้งหมดตั้งแต่บ่อกุ้งเอ้ยตั้งแต่หน้าข้าวปาล์ม อ่ารายจากอ่าเราก็มาจอยกันเม็ด
อืม
แต่ว่าประเภทปาล์มมันผมตีเป็นประเภทหน้าข้าวไปกัน
อ๋อ
นะหน้าข้าวไปกัน
ประเทศมันใช้น้ำจืดปะนะ
อ่าจะนำเจเป็นหลักอืมถึงเนี่ยที่ที่มันมันต่อได้ได้อย่างยืนโดยพวกนั้นได้
อ๋อ
เอาถามว่ากระเทพรับฟังของอ่าในพระราชวัง ที่เขาไปทูลนะ ไม่ต้องว่าไปทูลว่าเรื่องนี้เท็จหรือจริงหรือมันเรื่องนี้เราไม่ต้องลอกนายไม่ต้องลอกเจ้า
อ๋อ ครับ
จะเห็นได้ชัดเลย ขั้นแรกก่อนเพื่อนสมเด็จพระเทพตรัสเลยว่า
อ่า
เห็นเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วเนี่ยข้าพเจ้ายังไม่เชื่อ ต้องไปดูด้วยตาจริง ไปลงมาเลยนะ
อืม
ผม ให้ด็อกเตอร์การบรรยายเลย งาน ในตำนานนี่คือจะต้องติดตามมาเลยใช่ไหมมันต้องติดตามมาเลยองค์กรมนตรี
ครับ
อ่าองค์คมนตรีต้องไปดูด้วย ต้องไปดูด้วยแต่ละกรมแต่ละหน่วยงานนี่ก็ทำไหมนะครับ ข้าพเจ้าไปดูมาแล้ว เห็นชัดแล้ว
แกเก่งนะแกแกติดตามติดตามให้เห็น
แกง เอ็นจริงๆว่างั้นถ้าถามว่าเออเด็กๆสิบเก้าที่ผ่านมานะอ่าเราว่าประเทศนี้บางคนเนี่ยมันไม่ทำกันเลยนะแต่แต่ว่าผมมองลึกๆไปเลย
กับตานะครับนะ ครับ
เนี่ยแต่ว่า ชั่วชีวิตผมอายุที่ว่าเลยนะอ่าแต่ว่าที่ผมอยากมากกว่าเพื่อนถ้าถามว่าผมเคยบอกทุกนักวิชาการทุกในเรื่องต้า เวทีทุกเวทีผมบอกทุกเวทีไม่ว่าตรงไหน